Good evening สวัสดีค่ะ ครูโรสซี่จังเกิลโยคี เปิดศาลาโยคะอยู่กลางป่าเขาสก เดี๋ยวไลฟ์นี้มารู้จักครูโรสซี่กันค่ะ มาแบบดึกๆ ไม่ได้นัดหมาย โยคีก็ว่างตอนนี้ก็เลยว่า เออจะมาไลฟ์หน่อยนะ กลัวคิดถึงไม่ได้เจอหน้ากัน เมื่อเช้าเบี้ยว <laughs> มีนักเรียนทักมาด้วยครูไปไหน ไม่ได้สอนไลน์เออนะ อืม ก็เดี๋ยวจะไลฟ์สั้นๆนะ ใครจะมีคำถามหรืออยากรู้จักครูโรสซี่ ถามคำถามใน inbox มาได้ เดี๋ยวจะตอบให้ว่า โอเคครูโรสซี่เป็นใครนะ มาอยู่ที่ไหนนี่เออนี่นี่นี่อันนี้คือรูปของศาลาศาลาเขาสกโยคะนะ เดี๋ยวยังไม่เข้าประเด็นนะ ที่จะมารู้จักครูโรสซี่ครูขอเช็คแป๊บหนึ่งมาไลฟ์มาลอง test ไลฟ์ดูดึกๆนี่จะมีใครอยู่บ้างไหมเนี่ยอ่าอ่าดึกๆยังมีคนฟังอยู่ไหมเออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ยังไม่ได้เริ่มมาขอเช็คไลฟ์แป๊บหนึ่ง เสียงเข้ามายังไลฟ์ขึ้นมาหรือยังอืมไลฟ์อันนี้มีขึ้น <laughs> ว่าช่วงนี้เขาสกฝนตกมากเลย อ่ะมาแล้ว เดี๋ยวขอเช็คตัวเองก่อนอ่าอ้าวไม่ขึ้นอีกนะ ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น เดี๋ยวครูจะอ่ามาแล้วหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าน่ามีคนเข้ามาแล้ว อยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับครูโรสซี่พิมพ์เข้ามาได้พิมพ์คำถามเข้ามาได้ เดี๋ยวบอกให้ไลฟ์นี้ก็คือแบบมาแบบไม่ได้นัดหมายนะ เพราะจริงๆคือจะพรุ่งนี้จะมีไลฟ์ตอนสองทุ่มนะไลฟ์นี้ก็คือแบบ แบบชิวๆ <laughs> คือประมาณว่าเออมารู้จักครูหน่อยเออครูครูทำอะไร เพราะว่าจริงๆคือจะบอกให้ว่าเมื่อกี้ครูไปไลฟ์อีกเพจหนึ่งมาครูไปไลฟ์ภาษานอร์เวย์มาอ่าแล้วพอไลฟ์เสร็จก็เออแวะมาตรงนี้หน่อยสิเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คือคือครูพูดภาษานอร์เวย์ได้ไงก็คือไปให้เอ่อไปตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการท่องเที่ยวของเอ่อของที่ประเทศไทยให้กับคนนอร์เวย์เขาก็มาถามไงว่าโอเคจะจะมาไปเที่ยวที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะเออ ก็เลยไปไปก็เลยว่าเอ๊ะไหนลองฉันมาแวะบ้านฉันบ้าง <laughs> มาพูดภาษาไทยบ้างก็ยังคิดเหมือนกันเอ๊ะถ้าเกิดฉันเอามาเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวนี่คนอยากจะฟังไหมเนี่ยคนไทยอยากจะฟังครูโรสซี่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้ฟังไหมอะไรเงี้ย <laughs> นะอืม แล้วว่าจะมาทำไลฟ์เอ่อ แชร์หน่อยอืม แป๊บหนึ่งนะอืม เดี๋ยวจะ พูดให้ฟังครูโรสซี่เป็นเป็นใครอะ มาอยู่ที่นี่เออดึกดึกก็ยังมีคนเอ่อฟังอยู่นะดีดีเลยดีเลย <laughs> น่ารักดีอืม อืม ไลฟ์นี้ก็ ชิวๆง่ายๆนะใครมีคำถามอะไรก็ อ่า เพิ่งรู้เหมือนกันนะไลฟ์ดึกๆอย่างนี้ ยังมีคนยังมีคนนะ ยังมีคนนั่งฟังยังมีคนดูนะ จริงๆปกติป่านนี้ครูหลับไปแล้ว <laughs> แต่วันนี้เมื่อกี้ไปทำไปเอ่อไปไลฟ์เอ่อ อีกเพจหนึ่งมา ก็เลยมาลองเพจนี้บ้าง อืม โอเค นะ เข้าเนื้อหาเข้าประเด็นสำหรับคนที่มันนั่งนั่งดูอยู่นะแล้วครูจะพูดอะไรคะครู <laughs> นะโอเค จะพูดเป็น คือสตอรี่ครูโรสซี่มันยาวมากมันยาวยาวเรื่องชีวิตเอาตั้งแต่เกิดเลยไหมอืมเอาพูดง่ายๆเอาย่อๆแล้วกันอ่ะย่อๆก็คือว่า เอ่อย่อๆก็คือว่า ครูเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นสาวใต้ตาคมเป็นคนสุราษฎร์คือจริงๆครูอะโตที่ในเมืองคือเป็นคนอยู่ในอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี แล้วคุณแม่ของครูโรสซี่เนี่ย มา ปักหลักปักฐานหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรสมัยก่อนนู้นเมื่อสามปีสามสิบปีที่แล้วที่เขาเรียกว่ามาจับจองที่ดินที่เขาสกมายุคนู้นสามสิบปีที่แล้วอะยุคนู้นอะ มาก็แบบลำบากมากสมัยครูก็ยังแบบเออ เป็นเด็กๆเป็นวัยรุ่นอยู่อะตั้งแต่เอ่อตั้งแต่เอ่อครอบครัวแล้วก็คุณแม่เข้ามาจับจองเอ่อที่นี่ไงอ่ะที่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 เขาสกซึ่งบ้านหลังเนี้ย ก็จริงๆอ่ะอ้อเออใช่เดี๋ยวรอแป๊บนะ ครูจะไปเอาไอ้รูปบ้านให้ดูนะจะจะเล่าแบบประวัติเออเขาสก เอ่อคร่าวๆให้ด้วยเดี๋ยวรอบ สิบวิแป๊บหนึ่งอืม ระหว่างยืนดูก็ดูไปก่อนนะอืมว่าเป็นยังไง คือมันเป็นความตั้งใจของครูเลยแหละว่า <coughs> เออเนาะก็คิดได้ว่าอันที่จริงอ่ะ เดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า อ่ะ ตอนนั้นอ่ะ มันก็เป็นช่วงหน้าฝนอย่างนี้แหละที่ครูโรซี่เริ่มมาปรับปรุงบ้านในก่อนที่ศาลาโยศาลาเขาสกโยคะเอ่อจะเปิดนะ โอ้ทำไปทำมา ไหนใครยังฟังอยู่ไอ้กดไอ้นี่มาหน่อย เออเขาเรียกอะไร นิ้วโป้ง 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 หรือหัวใจก็ได้ กดมาเร็ว กดมาเร็ว กดมาเรื่อยๆ เพราะบางทีเทคมันไม่ขึ้นอ่ะ ฉันก็ไม่รู้ฉันยืนคุยบ้าอยู่คนเดียว <laughs> ก็มองไม่เห็นน่ะ เออ นะ เทคไม่ขึ้น เทคมันไม่ขึ้น อ่ะ ยังมีคนอยู่นะ ส่งหัวใจขึ้นมาแล้วบางทีหัวใจมันลอย เออ มันลอยขึ้นมานะ เดี๋ยวครูจะเล่าต่อเกี่ยวกับเรื่องศาลาโยคะ แล้วก็เรื่องของเอ่อประวัติครูด้วยนะ มารู้จักครูกัน อ่า โอเค อันนี้ขึ้นมาแล้วนะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฟังอยู่จากอุดรยินดีค่ะ อ่า มาต่อ อ่า อ่า ต่อนะ เดี๋ยวครูเล่าต่อก็คือว่า เอ่อ คุณพ่อ เอ่อ ไม่ใช่คุณพ่อก็คือคุณแม่ เพราะว่าจริงๆครูโรซี่โตกับแม่ไม่ได้โตกับพ่อ พ่อก็คือจริงๆคืออ้อ by the way ถ้าอยากจะดูเรื่องฟังเรื่องจริงๆอ่ะ กดไปที่วิดีโออ่ะ ครูโรซี่เคยไลฟ์ตอนเดือนสิงหาตอนวันแม่ คือเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติของแม่ครูโรครูโรซี่ให้ฟังก็คือเป็นต้นแบบซึ่งเป็นต้นแบบเป็นผู้หญิงต้นแบบในชีวิตของเอ่อของครูเลยก็คือว่าคือคือยุคนู้นสมัยนู้นอ่ะเอ่อแม่ครูโรซี่เนี่ยก็คือแบบเป็น single mom ก็คือเป็นคุณแม่ที่มีลูกอยู่เก้าคนแล้วก็พามาอยู่ในป่าเมื่อสามสิบปีที่แล้วลองคิดดูสิลำบากมากลำบากมากก็คือแม่ strong มากๆ strong มากๆแล้วพอกลับกันสามสิบปีให้หลังตอนนี้ครูโรซี่ก็มาอยู่ในป่าเออแล้วก็มีลูกก็คือสองตัวก็คือหมากับแมว <laughs> แต่ก็คือเอ่อมันก็ลำบากไปอีกเวอร์ชันหนึ่งเพราะว่าที่ครูโรซี่อยู่เนี่ยเนี่ยที่ไลฟ์อยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่มี Wi-Fi นะที่ศาลาโยคะของครูไม่มี Wi-Fi ครูใช้สัญญาณ สามจี หรือ สี่จี วันดีคืนดีก็ไลฟ์ได้วันดีคืนดีก็ทำไม่ได้ไฟฟ้าก็เดี๋ยวก็ติดติดดับดับเป็นเรื่องปกติมากของประเทศเขาสกของที่เนี่ยคือเขาจะไฟเขาจะดับแต่คือมันก็ไม่สามารถที่จะมาเขาเรียกว่าอะไรครูจะไม่เอาไอ้ตัวตรงที่เป็นจุดตัวปัญหาอย่างเงี้ยแล้วก็เราคิดว่าเฮ้ยอย่าอย่าเขามาหยุดกั้นเราถ้าเรามีเป้าประสงค์และมีสิ่งองค์ความรู้ที่เรารู้ว่าสิ่งที่เรามีสามารถช่วยเหลือคนได้ทำเลยหาวิธีการอื่นเหมือนครูอย่างเงี้ยอะ เอ่อใช้วิธีไลฟ์อย่างเงี้ยในเรามีองค์ความรู้เรามีอะไรหลายอย่างในชีวิตที่เราเอามาถ่ายทอดแล้วเอามาสอนคนได้ที่ให้เขาจะพัฒนาตัวเองให้เขาได้ดีขึ้นเก่งขึ้นด้วยองค์ความรู้ของที่ครูมีด้วยประสบการณ์ชีวิตของที่ครูมีครูเคยไปอยู่เมืองนอกอยู่เป็นอยู่ประเทศที่แบบเจริญมากเลยคือประเทศนอร์เวย์เป็นหนึ่งใน top ห้าตลอดทุก การวิจัยว่าประเทศไหนที่มันน่าอยู่น่าไปอยู่ไปเที่ยวไปเออไปเที่ยวอีกเรื่องนึงไปอยู่เนี่ยอืม แต่ครูโรสซี่ก็ยังไม่เลือกที่จะอยู่ที่นู่นยังอยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านไอ้นั่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเล่าอีกเรื่อง episode นึงเลยเกี่ยวกับเรื่องชีวิตต่างประเทศอ่ะเดี๋ยวจะต้องคอยกดติดตามแล้วติดตามไว้ข้อมูลครูเอ่อที่จะเอามาให้ความรู้มันเป็นประสบการณ์ตรงมันเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าอะไรตกผลึกมาจริงๆแล้วอีกอย่างคือว่าคุณได้มาฟังเวอร์ชั่นจากคนที่เคยมีความรู้แล้วก็เคยทำคือในชีวิตครูเนี่ยทำอะไรมาหลายอย่างก็คือแบบว่าเปิดเอ่อเปิดบริษัททัวร์ก็คือทำมามัคคุเทศก์ก็เป็นทำมาอยู่เมืองนอกก็คือทำงานโรงแรมก็ทำมาล่ามก็เป็นมานะจนปัจจุบันเนี่ยมาเปิดศาลาโยคะแล้วก็เป็นครูสอนโยคะคือครูก็คือแบบมีองค์ความรู้อยู่ หลายรอบหลายด้านแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เราตกผลึกมาด้วยของตัวเราเองว่าเฮ้ยเราทำยังไงเอ้ยเราทำยังไงให้ประสบความสำเร็จเรามีหลักคิดยังไงทัศนคติอย่างไร ของสิ่งเนี้ยที่มันตกผลึกแล้วอ่ะครูก็เลยว่าถ้าคุณได้รู้ ครูก็คือก็คือจะได้ทางลัดไปเลยว่าเออมันทำอย่างนี้นี่เองมันต้องมีวิธีคิดแล้วก็แนวคิดอย่างนี้อยู่นะคะอืมมาเล่าเล่าต่อถึงกับเรื่องบ้านนะยังยังยังอยู่กันอยู่เลยขอบคุณมากค่ะที่ฟังอยู่ทักขึ้นมาได้นะอยากรู้จากการคือครูก็แบบไม่ยืนพูดอยู่คนเดียวก็คืออยากรู้ว่าเฮ้ยลูกเพจครูอยู่ตรงไหนบ้างรายงานตัวมาบ้างอ่าจะได้แบบว่าอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือพ่อของครูใน เพจครูก็คือจะมีเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งเรื่องแน่นอนคือเรื่องโยคะเกี่ยวกับว่าท่าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะสอนตั้งแต่พวก beginner ไปแล้วก็เรื่องแก้ปัญหาไม่ว่าคุณจะปวดคอบ่าอะไรอะไรถาม inbox เข้ามาเลยได้ครูอาจจะไม่ตอบส่วนตัวทำเป็นไลฟ์ขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็เนี่ยเรื่องสุขภาพว่ากินยังไงทานยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะมาแล้วก็เรื่องเอ่อเติบโตก็คือเรื่องพัฒนาตัวเองนะแล้วก็ยังจะมีเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวเขาสกเพราะว่าครูเป็นคนพื้นที่แล้วในสถานที่ที่ครูอยู่รีสอร์ทเยอะมากทั้งรีสอร์ทร้านกาแฟจุดเช็คอินที่สวยๆนะ อ่าติดตามต้องกด See First ไว้แล้วคุณจะเห็นเวลาครูโรสซี่ไลฟ์นะคะมา ต่อ เกี่ยวกับเรื่อง ครูโรสซี่แล้วก็ก็เหมือนแบบครูเหมือนอยากจะย้อนตัวเองนึกตัวเองไปว่าเมื่อสองปีที่แล้วเดือนตุลานะครูยังแบบว่า เอ่อ ปวดหัวมากเพราะว่าคือต้องมาเนี่ยมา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 ซ่อมบ้านเดี๋ยวให้ดูรูปบ้านนะนี่นี่นี่ทำทำให้ดูอันนี้คือรูปอันแรกโอ้ยมันมันสะท้อนเงาอ่ะ อ่า เห็นอย่างนี้ดีกว่าอ่าเห็นอย่างเห็นแค่นี้ก่อน อันนี้คือรูปบ้านตอนที่สร้างมาทีแรกตอน อ่าฮะ ปีสองพันห้า ร้อย สามสิบห้า สองห้าสามห้า ประมาณว่าสักสามสิบปีที่แล้วนะ รูปนี้ รูปนี้ แล้วหลังจากนั้นน่ะ ประวัติมันก็คือว่าหลังจากที่แม่แม่ครูโรสซี่สร้างบ้านเสร็จมาเมื่อสามสิบปีที่แล้ว แล้วแบบแกท่านก็ไม่ได้อยู่ที่นี่สักพักหนึ่ง แต่ตอนนั้นน่ะตัวครูโรสซี่อยู่เรียนหนังสืออยู่ในเมืองในตัวเมืองจังหวัดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ แล้วระยะทางจาก สุราษฎร์ธานีในอำเภอเมืองมาที่อำเภอพนมที่เขาสกเนี่ย สมัยก่อนมันต้องนั่งรถบัสมาใช้เวลานั่นแหละ สี่ห้า ชั่วโมงหวานเย็นกว่าจะถึงแบบร้อยกิโลทำไมมันยาวนานอย่างนี้ร้อยกิโลนะคะ สี่ห้า ชั่วโมงสมัยเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วกว่าจะมาถึง แต่ปัจจุบันน่ะไกลมาก สองชั่วโมงก็ถึงแล้วเขียบพี่ร้อยกิโลนิดเดียวใกล้ใกล้ใกล้มากนะ สนามบินก็ใกล้สมาสนามบินก็ชั่วโมงครึ่งจากสนามบินสุราษฎร์ธานีมาเขาสกนะคะ ก็ คุณแม่พอหลังจากที่สร้างบ้านไว้แล้วเกิดแบบ มันมีเหตุการณ์ในชีวิตที่ท่านก็คือไม่ไม่เอ่อ ไม่อยากจะอยู่ที่นี่นะ ก็เลยกลับย้ายเข้าไปอยู่ในเมือง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งสัญญาณมันกระตุก อืม สัญญาณมันกระตุก อืม อ่ะ กลับมาแหละสัญญาณเราคุยต่อคุยต่อนะ ใครมีคำถามอะไรอยากจะรู้หรืออะไรเงี้ยส่งขึ้นมาได้นะ อ่ะต่อ อันนั้นแล้วหลังจากนั้นน่ะบ้านน่ะเดี๋ยวให้ดูต่อไออันนั้นคือรูปเออนี่นี่คือดูรูปนี้นะรูปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ นี่คือรูปตอนที่บ้านสร้างเสร็จยัง อืม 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 เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะบ้านอ่ะนะก็ไม่มีคนอยู่เป็นประมาณสิบปีเลยนานมาก ก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวนะครูพยายามยืนให้มันไม่สะท้อนเงาเออเราต้องออกไปอย่างนี้ อ่ะเห็นยังเห็นยังอ่าเห็นยังเนี่ย นี่ ตอน ตอนที่ครูรับบ้านพูดง่ายๆคือว่าแม่บอกว่าเออฉันยกให้มึงอะไรเงี้ยแม่ก็เนี่ย เออนี่คือสภาพที่ตอนครูโรสซี่เริ่มที่จะปรับปรุงตอนรับบ้านมาเมื่อสัก สิบห้าปีที่แล้วเริ่มโปรเจกต์คือสิ่งที่ทำมาคือมันไม่ได้แบบทำมาวันเดียวคือครูมาถึงทุกวันนี้คือแบบเดินทางมาด้วยแบบยาวนานมากใช้เวลาแบบเดินทางมาด้วยตัวของของครูเองนี่แหละสิบห้าปีกว่าจะมาถึงจุดนี้คือบ้านตอนแรกเป็นแบบนี้แล้วมันไม่มีคนอยู่มันก็เป็นแบบเป็นบ้านร้างเป็นบ้านผีสิงอยู่อย่างเงี้ย นี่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 คือศาลาโยคะตรงนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวครูจะให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวเอาวิดีโอเอา ให้ดูเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่นี่นี่คุณดูระเบียงอันนี้เดี๋ยวนะครูให้ดูตรงนี้ มองเห็นไหมเนี่ยอ่าเห็นนะ นี่คือระเบียงอันนี้นะดูให้ดีสิ ระเบียงอันนี้ คุณดูนะนี่คือศาลาโยคะในปัจจุบันเดี๋ยวครูจะเปิดออกมาในนั้นนะนะ คืออันนี้ นี่นี่คือปัจจุบัน นี่คือตอนที่ครูรับป้าเอ่อรับบ้านมาที่แม่บอกว่าเอาไปกูให้มึง เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลย แล้วคือปัจจุบันเป็นอย่างนี้ คือครู renovate ยกหลังเลยเนี่ยแล้วก็แบบว่า แต่ว่าก่อนที่จะ renovate ตัวตอนแรกอะคือครูก็คือจะแบบไม่ได้มาอยู่ก่อนเพราะว่า เอ่อตอนที่แม่แม่บอกว่าโอเคกูยกให้มึงอะนะ เอ่อไฟฟ้าไม่มีคือบ้านเนี่ยไม่มีไฟฟ้า ไม่มีไฟฟ้าเมื่อคิดดูสิบห้าปีที่แล้วไฟฟ้าก็ยังไม่มีตอนที่ครูแม่แม่เนี่ยเนี่ยตอนที่ได้รับบ้านร้างเออ ลองคิดดูสิคุณเป็นผู้หญิงนะ แล้วคุณได้บ้านมาหนึ่งหลังซึ่งอยู่ในป่าแล้วก็มีแบบสารพัดสัตว์นะ แล้วคือแบบคือ อยู่ในป่าแล้วคุณก็แบบว่า เฮ้ยฉันก็คนเดียวถึงฉันมีพี่น้องก็จริงแต่คือมันเป็นความรับผิดชอบของฉันไม่ใช่ความรับผิดชอบของพี่น้องฉันฉันต้องจัดการของฉันเองแต่คือทุกสิ่งทุกอย่างกูทำไม่เป็นสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนั้นคือแบบเฮ้ยยังไงวะเนี่ยแม่งแล้วไม่พอนะคือแบบเราจะหาสตังค์ไหนที่จะต้องมาทำมาดูแลมามามาดูแลในเมื่อแบบ คือบ้านอะอยู่ในป่าไง และในป่าเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งความชื้นมีทั้งน้ำมีทั้งสัตว์ อย่างเงี้ยคือพอไม่ ไม่เวลาไม่อยู่บ้านทีเวลาครูโรซี่มาดูบ้านแต่ละครั้งผมรู้เปล่าเวลาเปิดประตูเนี่ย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 เปิดเข้ามานะ จะบอกให้คือแบบ คือเวลาเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยมันประตูบ้านเนี่ยเวลาเปิดเข้ามานะ เปิดก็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 ลุ้นแหวกบ้านดูก่อนมีอะไรอยู่ในบ้านบ้างแบบบางทีก็แบบงูตัวอะไรไม่รู้มันนอนตายอยู่ในเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็เลื้อยเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วแบบฉันก็แบบมาแล้วฉันก็เปิดแหวกก็ดูน่ากลัวมากคือแบบอย่างนั้นจริงๆคือแบบแล้วแบบเอ่อรอบๆบ้านแล้วบางทีก็แบบว่าเธอคือพอเราไม่ได้อยู่ใช่ปะแล้วแบบหญ้ามันก็รกหญ้ามันก็รกเนี่ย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 รอบรอบรอบบ้านเนี่ยหญ้ามันก็บางบางทีแบบหญ้ามันก็สูงมากแล้วก็แบบโหยพอไปดูนะพอให้เขาตัดแบบมันมีแบบรอยงูมาลอกคราบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ จะมาบ้านแต่ละครั้งนี่แบบมัน มันยังไงหรือไม่ก็แบบเออจะมีเอ่อค้างคาวเข้ามาขี้อย่างเงี้ย เยอะมากที่แบบต้องแบบเรื่องที่จะปวดหัวกับด้วยความที่เขาอยู่ในป่าไงคือเป็นบ้านที่มันอยู่ในป่าแล้วมันมีความเงียบเพราะด้วยแบบพอเวลาครูไม่อยู่ก็คือครูคือก่อนหน้านี้ครูอยู่กรุงเทพไงแล้วพออยู่กรุงเทพปุ๊บเราแบบเอ่ออาจจะมาได้แค่แบบเออเดือนละโอ้ยไม่ใช่เดือนสิอาจจะแบบสองสามเดือนครั้งอะไรประมาณเนี้ยกว่าจะได้ลงมาอยู่ในเอ่อเอ่อในป่าแต่แต่ละครั้งแล้วแบบระยะทางแบบสิบห้าปีนะคือบางใครบางคนที่เห็นครูโรสซี่เอ้ยเห็นแล้วอิจฉาจังเลยครูมาได้แบบสถานที่มาได้อยู่อย่างเงี้ยหลายคนก็อยากจะมาอยู่อย่างงี้บ้างอยากจะมีศาลาโยคะบ้างอะไรบ้าง คือครูบอกไว้คำหนึ่งนะว่าคนทุกคนกว่าเขาจะประสบความสำเร็จกว่าจะมาอย่างเงี้ย เขาจะมีจุดเริ่มต้นและมีจุดที่จะต้องทำซ้ำๆย้ำๆแล้วก็ฟันฝ่าเยอะมากกว่าจะเดินมาถึงจุดนี้ถึงแม้ว่ามาถึงจุดนี้ก็ยังไม่หยุดที่จะต้องพัฒนาต่อไปอันนั่นแหละที่เขาเรียกว่าในการพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวตนของตัวเอง นะอืม สวัสดีค่ะ เขาสกอากาศดี อืม จ้ะ โอเค เอ่อ อันนี้คือตัว เอ่อ ตัวบ้านก็คือ คือครูใช้เวลา สิบห้า ปี คือยาวนานมากตั้งแต่แบบไปไปมาๆ แล้วด้วยความที่แบบว่า เอ่อ มันไม่มีไฟฟ้าไงเลยมันอยู่ลำบาก แต่ครูก็มีช่วงจังหวะชีวิตตอนที่ไฟฟ้าเข้า ไฟฟ้าเข้าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน ไฟฟ้าเข้าเมื่อปี สองพันห้าร้อย ไม่ใช่ สองพัน สองพันสิบสี่ ภาษา ภาษาไทย สองพันสิบสี่ สิบสี่ อันนี้ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ก็ หก แล้วก็ เจ็ด เออ เจ็ด แปด ปีที่แล้วอ่ะ คิดดู เนี่ย ที่มีไฟมาส่งไลน์แค่ เจ็ด ปี แปด ปี ประมาณ เจ็ด ปี แปด ปีเท่านั้นเอง คือแบบ มันไม่ได้แบบ คุณลองคิดดูสิ แบบเราอยู่ยุคไหนสมัยไหน ทำไมต้องรอไฟฟ้าแบบ ตั้งนานกว่ากว่าไฟฟ้าจะเข้า แต่บ้านครูก็ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มี Wi-Fi อืม ลอง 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 <laughs> ก็คือ แล้วถนนหน้าบ้านก็ยังแบบเป็นถนนเขาเรียกว่าถนนลูกรัง ถนนลูกรังนะ ถนนลูกรัง อืม ก็อย่างนั้นแหละ คือ คือ ก็ คืออุปสรรคอะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรยังไงมันมีอยู่แล้ว แต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะมองแบบไหน อ่าฮะ คุณมองไปเลยว่าโอเคนะ ถึงจะมีอุปสรรคเขาเข้ามาเพื่อมาท้าทายเรา อืม มาท้าทายเราให้เราเก่งขึ้น คิดไปเลย เขาเข้ามาเพื่อให้เราเก่งขึ้น เพราะฉะนั้นเราจงพัฒนาตัวเองเก่งไปอีก step หาวิธีการใช่ไหม เออ เพราะว่าคนที่จะมาทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันน่ะนะ เขาคืออย่าง เอ่อ อย่างแรกก็คือแบบมันต้องมีทัศนคติแล้วก็ mindset แล้วก็แบบมอง มองแล้วก็ plan ในสิ่งที่ตัวเองเป้าหมายอ่ะ พูดง่ายๆว่าต้องมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนไง คือครูโดยส่วนตัวครูเป็นคนที่แบบเอ่อชัดเจนกับตัวเองอยู่แล้วไงว่าโอเค ถ้าฉันจะทำอย่างนี้ฉันก็ไปอย่างนี้ฉันมี direction ตรงไหนฉันก็ทำโดยเฉพาะถ้าเกิดมันเรารู้ตัวตนไงนะ คืออ๋อจะมีไลฟ์อันอื่นนะ ลองไปไล่ คือครูแนะนำให้กดคำว่าวิดีโอ วิดีโออ่ะ และในนั้นนะมันจะมีไลฟ์ของครูเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาเอ่อพัฒนาตัวเองอยู่เกี่ยวกับเรื่องเรื่อง passion นี่แหละก็ว่าครูแนะนำมากคือพอเวลาคุณรู้ passion ก็เนี่ยเหมือนการคุยอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็น passion มันเป็นทักษะของครูอย่างหนึ่งนะแต่เพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นครูไม่ได้ฝึกที่มันจะพูดออกหน้ากล้องไง คือก่อนหน้านั้นคือครูเป็นมัคคุเทศก์ครูก็จะพูดถือไมค์อะไรมัคคุเทศก์ก็เรียกว่าอะไรยืนถือไมค์ไฟส่องหน้ายืนบนอยู่รถบัสนะแล้วก็เนี่ยเออ by the way <laughs> นี่เดี๋ยวจะเราจะให้ดูอะไรนี่เพราะเมื่อกี้ก่อนที่ครูจะเข้าไลฟ์เนี่ยยังอยู่กันไหมเนี่ยอ่า สวัสดีค่ะอ่า ยังอยู่กันนะเอาใครยังอยู่ส่งหัวใจขึ้นมาให้หน่อยเร็ว อ่า สวัสดีค่ะใครยังอยู่ส่งหัวใจขึ้นมาหน่อยเร็วเดี๋ยวครูจะได้เอ่อเอ่อบอกต่อได้มารู้จักครูโรสซี่ต่อนะอืม สัญญาณมันมันกระตุกกระตุกอ่ะ อุตส่าห์ว่าหนีไลฟ์มาช่วงดึกๆเผื่อทีจะได้ไม่ต้องมาแย่งอินเทอร์เน็ตกับเขาบ้าง เออมันก็ยังมีแบบแต่ไม่เป็นไร ครูเชื่อคนที่ติดตามครูอยู่เพราะคุณอยากรู้จักครูคุณก็จะฟังคุณก็แบบไม่รู้ว่าฉันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร passion ความพยายามที่จะนั่งฟังเพื่อที่จะรู้จักครูโรสซี่ให้เพิ่มมากขึ้นมาที่ครูจะพูดอะไรให้ฟังก็คือว่าเมื่อกี้ก่อนที่จะมาเข้าไลฟ์นี้ครูไปไลฟ์อีกไลฟ์หนึ่งก็คือเป็นไลฟ์ของ นอร์เวย์ก็คือครูไปไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องประเทศไทยมาไปเล่าให้ฝรั่งฟังว่าเนี่ยถ้าจะมาเที่ยวเมืองไทยมันต้องไปที่ไหนบ้างแต่ว่าตอนนี้คืออันนี้คือเป็นแผนที่ประเทศไทยไงนะก็คือชี้ให้เขาดูไงว่าโอเคนะถ้ายูจะมายืนยืนเหมือนเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครูสมศรี <laughs> ยืนแล้วเสร็จแล้วอะไรรู้ป่ะเนี่ยนี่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 คือธงชาตินอร์เวย์ <laughs> ธงชาตินอร์เวย์นะ ซึ่งมันจะอยู่อีกเพจหนึ่งซึ่งตัวครูเองก็จะมีเนี่ยคนนอร์เวย์ติดตามอยู่อ่า ก็ ก็คืออย่างที่บอกไงคือว่าตัวเราพอเรารู้ตัวเราเรามีองค์ความรู้ อะไรคือทุกคนมีของอยู่แล้วอยู่ในในตัวเองไงมีความสามารถแต่เพียงแต่ว่า ทักษะบางอย่างเราก็คือไปฝึกกันได้เหมือนครูเนี่ยมีอยู่แล้วด้วยความที่เราเป็นมัคคุเทศก์ไงเราก็จะมีทักษะเขาเรียกว่า คือ โดยทั่วไปมัคคุเทศก์มันจะมีทักษะหนึ่งที่เขาเรียกว่าพวกหน้าด้าน <laughs> เพราะเราต้องแบบอยู่หน้างานแล้วก็อยู่ต่อหน้าแขกแล้วเราต้องกล้าพูดอยู่แล้วไงแต่เพียงแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนตรงนั้นเข้ามาอยู่ในออนไลน์ก็คือเพียงแค่มาฝึกกันหน่อยก็ก็ก็แล้วก็แบบมาเรียนรู้วิธีการเนี่ยพูดหน้ากล้องพูดออนไลน์นะ นี่ไอตัวแผนที่ที่ครูเอาไป บอกให้สอนให้ฝรั่งเออรู้จักกันนะอืม จะโอเค ไลฟ์นี้รู้สึกสัญญาณมันจะกระตุกจังเลยอืม มา ไลฟ์นี้กะว่าไม่ได้นั้นมากนะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมาสอนตอนเจ็ดโมงเช้านะ เดี๋ยวไลฟ์นี้แค่แบบเออมาลองทักทายรอบดึกลองมาดูสมาชิกลูกเพจว่ามีใครอยู่กันบ้างเดี๋ยวลองไลฟ์ตอนดึกๆบ้างแต่ปกติครูจะไม่ค่อยไลฟ์ดึกสักเท่าไหร่เพราะครูคือจะนอนเอ่อนอนไม่ดึกมากแล้วก็คือเอ่อหกโมงเช้าหรือก่อนหกโมงครูก็จะตื่นแล้วคือครูอยู่ในป่าไงเอออากาศที่นี่เขาจะดีไงนะคือเขาสกโดย อากาศของเขาอะคือเขาเป็นอากาศดิบชื้นไงเขาก็จะมีแบบความเย็นสัมผัสมีอากาศที่แบบสบายๆอย่างเงี้ยคือคือเวลานอนอะคือจะบอกให้อย่างใครมาเที่ยวเขาสกแล้วมานอนนอนห้องเปิดแอร์นี่ขาดทุนขาดทุนคุณจะขาดทุนชีวิตมากเลยเพราะว่าสิ่งที่เขาเรียกว่า top of the glim glim ที่สุดของเขาสกก็คือการสัมผัสอากาศเย็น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 แบบเย็นในป่าเย็นแบบป่าป่า ต้องอย่านอนห้องแอร์คุณนอนห้องแอร์นะคุณขาดทุนคุณต้องไปนอนห้องที่แบบมันกางมุ้ง ที่แบบมันมีลม เอ่อหรือว่าเปิดพัดลมสักนิดนึงที่แบบว่าได้สัมผัสอ่ะเพราะว่าเวลาคุณตื่นตอนเช้าอ่ะไอ้นั่นแหละ the bliss of the bliss of the top ก็คือว่าไอ้ความเย็น ป่าตอนเช้านี่แหละเพราะถ้าคุณนอนห้องแอร์คุณไม่สัมผัสคุณไม่รู้เรื่องอะไรไปนอนห้องแอร์นอนที่ไหนก็ได้แต่มาในป่าอย่านอนห้องแอร์อืมบอกให้คำหนึ่งห้องนอนห้องพัดลมห้องที่แบบว่าคุณจะสัมผัสไอ้ไอ้ความเย็นๆของในป่าตอนเช้าไอ้นั่นแหละนะ โอเค สั้นๆประมาณนี้ให้ได้รู้จักกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าเจอกันเดี๋ยวครูจะมี สอนอ่า morning yoga สำหรับวันนี้จริงๆคือไม่ได้สอนเพราะว่าเออลืมบอกไปว่าวันนี้คือมีลูกค้ามีเป็นนักเรียนฝรั่งมาฝึกโยคะครูก็เลยไม่ได้ทำไลฟ์เมื่อเช้าตอนเจ็ดโมงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์ให้ นะ โอเคดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะกด ติดตามกดไลค์ไว้นะเดี๋ยวครูจะมาสอนมีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันมาให้อยากจะให้ทุกคน สุขด้วยสุขภาพดีแล้วก็ เติบโตไปด้วย สวัสดีค่ะจากครูโรสซี่จังเกิลโยคี